ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เนื่องจากพวกเขาเป็นหนึ่งในสี่ขุมอำนาจของเขตลอยฟ้า นิกายไร้ใจและเกาะปีศาจจึงมีความแข็งแกร่งอย่างมาก นิกายไร้ใจและเกาะปีศาจต่างมีผู้เชี่ยวชาญครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนักบุญ ก่อนหน้านี้มันมีผู้พิทักษ์ทั้ง7ในนิกายไร้ใจ ซึ่งทุกคนนั้นอยู่ในรายชื่อจันโลหิต แต่ตอนนี้เหลือเพียง7คนเพราะหนึ่งในนั้นถูกฆ่าตาย เช่นเดียวกับเกาะปีศาจที่มีปีศาจทั้ง7ในรายชื่อจันโลหิตดังนั้นผู้อาวุโสของแต่ละขุมอำนาจจึงมีเท่ากัน อย่างไรก็ตามปีศาจทั้งหมดนั้นยุ่งอยู่กับการต่อสู้กับผู้พิทักษ์ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถที่จะหยุดเจียงวู่เฉิงได้ในตอนนี้ซึ่งทำให้เจียงวู่เฉิงแข่นฆ่าได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องเผชิญกับการต่อต้านใดๆแต่การแข่นฆ่าของเขานั้นเป็นที่ดึงดูดความสนใจ 55 เป็นนักดาบเมื่อเห็นว่าเจียงวู่เฉิงแข่นฆ่าศัตรูเป่ยมู่และเล้งหยางก็ไม่สามารถที่จะหยุดหัวเราะได้ ทั้งสองเคยต่อสู้กับเจียงวู่เฉิงมาก่อนและรู้ว่าเจียงวู่เฉิงนั้นแข็งแกร่งพอๆกับผู้เชี่ยวชาญในรายชื่อจันโลหิต ดังนั้นพวกเขาจึงไม่แปลกใจกับสิ่งที่เห็นแต่ผู้พิทักษ์คนอื่นที่ไม่รู้ต่างก็ประหลาดใจ นั่นเป็นเขา ชายที่ถูกแนะนำโดยผู้พิทักษ์เป่ยมู่และเล้งหยาง ใช่เขายังเยาว์วัยมากและการบ่มเพาะก็ไม่สูง ดังนั้นพวกเราจึงเกี่ยวกับคุณสมบัติของเขาที่จะเป็นผู้พิทักษ์ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะมีอคติมากเกินไป เขายังเด็กและแข็งแกร่งพอที่จะอยู่ในรายชื่อจันโลหิต ไอ้หนุ่มนั่น วู่จิวผู้ซึ่งต่อสู้กับหนึ่งในปีศาจของเกาะปีศาจมองไปที่เจียงวู่เฉิงอย่างปองร้าย หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ฮ่าฮ่าเจ้าคนหัวล้านดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ เสียงหัวเราะจากประมุขนิกายไร้ใจดังกึกก้องไปที่ทั่วบริเวณ หลังจากที่เขาสังเกตเห็นถึงความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเจียงวู่เฉิง ไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะมีผู้เชี่ยวชาญซ้อนเร้นที่แข็งแกร่งพอๆกับผู้เชี่ยวชาญในรายชื่อจันโลหิตประมุขของเกาะปีศาจชายหัวโล้นที่มีออร่าที่แข็งแกร่งกล่าวขณะที่เขามอง แน่นอน แม้ว่าประมุขแห่งนิกายไร้ใจจะยิ้ม แต่เขาก็แปลกใจเล็กน้อยในความเป็นจริง ไม่น่าแปลกใจที่เป่ยมู่และเล้งหยาง ผู้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทั้งสองคนจะแนะนำเขา เขาแข็งแกร่งจริงๆ และด้วยการที่มีเขา เราจะชนะในการรบครั้งนี้แน่นอนพวกเขากำลังจะชนะการต่อสู้หากไม่มีเจียงวู่เฉิงมันยากที่บอกว่าใครจะเป็นผู้ชนะเนื่องจากทั้งสองขุมอำนาจนั้นเท่าเทียมกันแต่เจียงวู่เฉิงทำลายสมดุลและสร้างความได้เปรียบให้แก่นิกายไร้ใจเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เจียงวู่เฉิงฆ่าผู้เชี่ยวชาญระเบิดหยางขั้นสูงสุดของเกาะปีศาจมากมายทำให้ผู้เชี่ยวชาญของนิกายไร้ใจได้ไปช่วยคนอื่นๆด้วยวิธีนี้ความได้เปรียบของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องดูเหมือนว่าเราจะชนะไอ้พวกบัดซบเกาะปีศาจต้องตายส่งพวกมันไปลงนรกผู้เชี่ยวชาญของนิกายไร้ใจแผดเสียงที่ตื่นเต้นอย่างมากเจ้าหัวล้านเกาะปีศาจของเจ้ากำลังจะพ่ายแพ้เสียงอันเยือกเย็นของประมุขนิกายไร้ใจนั้นก้องกังวานจากอากาศที่ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทั้งสองกำลังต่อสู้แพ้ข้าจะแพ้ชายหัวล้านถามพร้อมกับรอยยิ้มประหลาดเมื่อเห็นรอยยิ้มนั้นการแสดงออกของประมุขนิกายไร้ใจก็เปลี่ยนไปทันทีและความไม่สบายใจก็เกิดขึ้นภายในจิตใจการต่อสู้ครั้งนี้เกี่ยวข้องกับเกาะปีศาจความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นเทียบได้กับนิกายไร้ใจดังนั้นพวกเขาจะไม่เริ่มสงครามโดยไม่มีเหตุผลที่ดีพอทุกคนรู้ว่าเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นมันจะทำให้ทั้งสองฝ่ายถูกทำลายแต่เกาะปีศาจก็ยังคงเริ่มมันมีบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนในขณะที่ประมุขแห่งนิกายไร้ใจตกอยู่ในความสับสนแสงสีแดงพุ่งพรวดเข้ามาในการต่อสู้อย่างรวดเร็วที่น่าอัศจรรย์มันไปถึงด้านข้างของผู้พิทักษ์อย่างรวดเร็วร่างสีแดงเริ่มจู่โจมผู้พิทักษ์พระเจ้าด้วยความตกตะลึงผู้พิทักษ์กวาเดเคียวในมือของเขาเพื่อที่พยายามปัดป้องเคียวนั้นปะทะเข้ากับแสงสีแดงและถูกทำให้หายไปวินาทีต่อมาแสงนั้นก็ไหลไปที่หัวของผู้พิทักษ์ครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนักบุญความกลัวจับใจของผู้พิทักษ์ด้วยเสียงที่แตกละเอียดหัวของเขาก็ถูกทำให้บิดไปด้วยแสงนี้ในที่สุดแสงนั้นก็เผยให้เห็นร่างของมัน มันคือชายชราที่สวมชุดสีแดงและมีเคราแพะนิ้วที่เหี่ยวแห้งของเขาและเล็บที่แหลมคมทำให้มือของเขาดูเหมือนกรงเล็บของเหยี่ยวด้วยหัวที่อยู่ในมือชายชรานั้นยิ้มแปลกๆบัดซบเหนืออากาศของการต่อสู้ประมุขของนิกายไร้ใจจ้องมองชายชราด้วยท่าทางที่หดหู่เสวี่ยหญิงเขาระบุถึงตัวตนชายชราเสวี่ยหญิงครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนักบุญอันดับ 131 ในรายชื่อจันโลหิตอันดับต่ำกว่าเขาเพียงเล็กน้อยหากพวกเขาต่อสู้กันเขามั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะได้ อย่างไรก็ตามในตอนนี้เขาได้ต่อสู้กับครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนักบุญอยู่ประมุขแห่งเกาะปีศาจเมื่อเขาถูกบังคับให้ต่อสู้กับประมุขแห่งเกาะปีศาจจะไม่มีใครที่สามารถต้านทางเสวี่ยหญิงได้ บัดซบเจ้าได้ขอให้เสวี่ยหญิงมาช่วยเหลือ ประมุขนิกายไร้ใจมองอย่างเคร่งขรึม ฮ่าฮ่า เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะทำสงครามกับเจ้าโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเสวี่ยหญิงชายหัวล้านตอบกลับและเยาะเย้ยในสนามรบหลังจากสังหารผู้พิทักษ์แห่งนิกายไร้ใจเสวี่ยหญิงก็หันยังเป้าหมายที่สองของเขาวู่จิวผู้พิทักษ์อีกหนึ่งคนไม่นะเมื่อเห็นเสวี่ยหญิงพุ่งเข้าหาเขาวู่จิวนั้นตื่นกลัวมากจนไม่คิดอะไรนอกจากจะหลบหนีและออกจากการต่อสู้แต่เสวี่ยหญิงนั้นเร็วมากจนเขาตามทันอย่างง่ายดายและฆ่าเขาในวินาทีต่อมาด้วยความร่วมมือจากหนึ่งในปีศาจของเกาะปีศาจคนที่สองความเย็นชาส่องสว่างในดวงตาของเสวี่ยหญิงเขามองไปยังเป้าหมายที่สามผู้พิทักษ์เล้งหยางเสวี่ยหญิงพุ่งไปยังเป้าหมายของเขาเหมือนลำแสงสีแดงย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เสวี่ยหญิงบุกเข้ามาในสนามรบเป็นครั้งแรกและฆ่าเป้าหมายดาบสะบั้นชีพในมือของเจียงวู่เฉิงก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงซึ่งบ่งบอกถึงความก้าวหน้าที่เกิดขึ้น ดาบสะบั้นชีพต้องการมันเจียงวู่เฉิงสัมผัสได้ถึงพลังของดาบที่ระเบิดออกมาแววตาของเขาก็เปล่งประกายดาบสะบั้นชีพได้รับการเพิ่มระดับจากชั้นสองขั้นต่ำเป็นชั้นสองขั้นกลางการเพิ่มระดับเล็กน้อยมันหมายความถึงพลังของดาบเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งเจียงวู่เฉิงมองเห็นเสวี่ยหญิงฆ่าผู้พิทักษ์ของนิกายไร้ใจสองคนเขาจึงตัดสินใจที่จะลงมือครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนักบุญแล้วอย่างไรเล่าเจียงวู่เฉิงหรี่ตาและเจตนาการต่อสู้ของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเนื่องจากทักษะดาบและพลังของดาบสะบั้นชีพได้เพิ่มขึ้นกว่าก่อนหน้าผู้เชี่ยวชาญทั่วไปในรายชื่อจันโลหิตจึงไม่พอที่จะคุกคามข้าอีกต่อไปเนื่องจากความแข็งแกร่งของข้าในปัจจุบันของข้ามีเพียงผู้เชี่ยวชาญระดับสูงครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนักบุญเท่านั้นที่คู่ควรเป็นคู่ต่อสู้ของข้าเสวี่ยหญิงผู้เชี่ยวชาญอันดับที่131ในรายชื่อจันโลหิตข้าละอดใจไม่ไหวที่จะให้ดาบสะบั้นชีพได้ดื่มเลือดนิกายไร้ใจได้รับความได้เปรียบด้วยความช่วยเหลือของเจียงวู่เฉิง อย่างไรก็ตามหลังจากเสวี่ยหญิงปรากฏตัวและสังหารผู้พิทักษ์ทั้งสองคน สถานการณ์ทั้งหมดก็เปลี่ยนไปเสวี่ยหญิงกำลังพุ่งไปหาผู้พิทักษ์คนที่สาม เล้งหยางเล้งหยางหนีเป่ยมู่ผู้ซึ่งกำลังยุ่งอยู่กับการต่อสู้ร้อมออกมาบัดซบเล้งหยางกล่าวขณะมองไปที่เสวี่ยหญิงด้วยสีหน้ามืดมนเขาต้องการที่จะหนีแต่หาโอกาสไม่ได้เพราะเขานั้นติดพันอยู่กับปีศาจแห่งเกาะปีศาจไม่ไกลจากเขากรงเล็บอันแหลมคมของเสวี่ยหญิงก็ฟาดเข้าหาเขาเหมือนสายฟ้าการแสดงออกของเล้งหยางเปลี่ยนทันใดนั้นบริเวณโดยรอบก็ปรากฏเสียงดังกึกก้องและวังวนขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นที่ใจกลางของมันมีแสงไฟส่องประกายพุ่งเข้าหาเสวี่ยหญิงโดยตรงหากไม่ได้ต้านมันการโจมตีจะแยกเสวี่ยหญิงออกเป็นสองส่วนเสวี่ยหญิงขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนที่จะต้านทานแสงนั้นด้วยกรงเล็บของเขา การปะทะกันทำให้เกิดเสียงปะทะของโลหะเสวี่ยหญิงเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจ เขาอยากที่จะมองผู้ที่โจมตีให้ชัดเจน ในขณะนั้นขาของผู้โจมตีดูเหมือนจะเป็นแส้ยาว เมื่อมันถูกฟาดเข้าหาเขาพร้อมกับเสียงที่รุนแรง เสวี่ยหญิงต้องถอยกลับทันที เล้งหยางเจ้ายังดีอยู่ เจียงวู่เฉิงเคลื่อนที่ไปทางเล้งหยาง นักดาบรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเล้งหยางและแสดงความขอบคุณทันทีขอบคุณนะไม่เป็นไรให้ข้าจัดการเขาเองเจียงวู่เฉิงมองไปที่เสวี่ยหญิงด้วยรอยยิ้มตกลงระวังตัวด้วยเล้งหยางพูดขณะที่พยักหน้าอย่างหนักเจียงวู่เฉิงและเสวี่ยหญิงจ้องไปที่กันและกันฮึ่มเจ้าบ้าไปตายซะเสวี่ยหญิงพูดพร้อมกับหัวเราะเขาดูเหมือนแสงสีแดงไหลขณะที่เขาพุ่งไปข้างหน้าเขาเริ่มโจมตีอีกครั้งด้วยกรงเล็บที่แหลมคมคราวนี้มีรอยกรงเล็บ5อันโผล่ออกมาจากอากาศตรงหน้าเขากรงเล็บปีศาจเพราะมันถูกใช้ออกโดยผู้เชี่ยวชาญครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนักบุญอย่างเสวี่ยหญิงการโจมตีของกรงเล็บนั้นน่าหวาดหวั่นอย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงยิ้มอย่างเย็นชาเขาก้าวไปข้างหน้าพลางควงดาบสะบั้นชีพในอากาศเพลงดาบเสียสละกระบวนท่าที่6ดาบที่ยอดเยี่ยมนี้ปะทะเข้ากับกรงเล็บสีแดงซึ่งปรากฏขึ้นในทันทีด้วยเสียงที่ดังก้องพลังนี่หวาดกลัวก็ระเบิดออกในไม่ช้าพลังจากแสงดาบและแสงสีแดงกระจายออกไปในทุกทิศทางผู้เชี่ยวชาญหลายสิบคนได้รับผลกระทบจากมันบางคนนั้นมีบาดแผลที่หน้าอกและขาคนที่โชคร้ายที่สุดต้องถูกตัดหัวพลังนั้นรุนแรงและดุเดือดทำให้เกิดศพหลายสิบในรัศมี100 เมตรอะไรเกิดอะไรขึ้นกันผู้เชี่ยวชาญที่ถูกขังอยู่ในการต่อสู้ที่ดุเดือดในปัจจุบันทุกคนมองไปที่เจียงวู่เฉิงและเสวี่ยหญิงด้วยท่าทางที่หวาดกลัว นักดาบเป็นเขา เขาได้ขวางครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนักบุญเสวี่ยหญิง ผู้เชี่ยวชาญหลายคนในนิกายไร้ใจได้ยอมรับเจียงวู่เฉิงทันที เจ้าหนุ่มนี่ เสวี่ยหญิงตกใจอย่างมาก แม้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเพียงครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนักบุญ เขาก็ยังไม่ได้เปรียบเมื่อต่อสู้กับเด็กหนุ่มที่อยู่ในขอบเขตระเบิดอย่างขั้นแรก เจียงวู่เฉิงยิ้มอย่างเย็นชาในเวลานี้ จากนั้นแก่นแท้แห่งดาบก็ระเบิดออกมาแผ่กระจายออกไปราวกับกระแสน้ำปะทะเข้ากับเสวี่ยหญิง อะไรกัน เสวี่ยหญิงรู้สึกราวกับว่าเขาติดอยู่ในบ่อโคลน ซึ่งส่งผลต่อความเร็วและความแข็งแกร่งของเขา ก่อนหน้านี้เขาสามารถต่อสู้กับเจียงวู่เฉิงได้อย่างเท่าเทียม แต่ตอนนี้เขากำลังสูญเสียความเท่าเทียมนี้ เสวี่ยหญิงถูกบังคับให้ต้องล่าถอย ข้าพยายามอย่างดีที่สุดแต่ก็ยังเสียเปรียบ เสวี่ยหญิงรู้สึกประหลาดใจ เจียงวู่เฉิงยิ้ม ข้ามีความได้เปรียบในการต่อสู้แบบซึ่งหน้า เนื่องจากข้าไม่สามารถต่อสู้กับเขาในการต่อสู้แบบตรงๆข้าจะฆ่าเขาโดยใช้ความเร็วของข้า เสวี่ยหญิงคิดด้วยสายตาที่เย็นชาเสวี่ยหญิงก็หายตัวไปอย่างกระทันหันและแสงสีแดงก็เปล่งประกายส่องผ่านอากาศในวินาทีต่อมาเขาก็ปรากฏตัวที่ด้านข้างของเจียงวู่เฉิง เขาเอื้อมมือไปที่หัวของเจียงวู่เฉิงด้วยกรงเล็บที่อันตรายของเขา กรงเล็บแหลมคมนั้นพุ่งเข้าหาหัวของเด็กหนุ่มโดยตรง แต่มันไม่ได้ทำให้เกิดเลือดเจียงวู่เฉิงก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของเสวี่ยหญิงดาบสะบั้นชีพของเขาปกคลุมไปด้วยสายฟ้าและพุ่งออกมาเร็วเกินไป เสวี่ยหญิงคิดด้วยความตกใจและหันมาเพื่อต้านทานมัน ดาบอันทรงพลังของเจียงวู่เฉิงปะทุขึ้น แสงดาบกระจายออกไปด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง มันสั่นสะเทือนบริเวณโดยรอบแหล่งต้นกำเนิดแห่งโลกก็ปะทุขึ้นมา ทำให้เสวี่ยหญิงตกอยู่ในเงาของดาบทันที เสวี่ยหญิงเบิกตากว้างและใช้กรงเล็บของเขาเข้าปะทะ เขาเพิ่งจะต้านการโจมตีเหล่านั้นแต่ไม่สามารถหาโอกาสที่จะสู้กลับที่สำคัญกว่านั้นเขาถูกปิดล้อมไปด้วยกระแสน้ำเชี่ยว ด้วยความแข็งแกร่งและความเร็วของเขาในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถไล่ตามเจียงวู่เฉิงทันข้าไม่สามารถสู้กับเขาได้ ใบหน้าเสวี่ยหญิงมืดมน แม้ว่าเขาลังเลที่จะยอมรับแต่นั่นก็เป็นความจริง เจ้าหนุ่มนี่น่ากลัว ถ้าข้ายังต่อสู้กับเขาต่อไปข้าจะตาย หลังจากนั้นไม่นานเสวี่ยหญิงก็หมดความตั้งใจที่จะต่อสู้ประมุขแห่งเกาะปีศาจเจ้าไม่เคยพูดถึงเรื่องที่นิกายไร้ใจมีผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังเช่นนี้ เสวี่ยหญิงตะโกนด้วยเสียงคำราม ในขณะที่ปิดกั้นการระเบิดของพลังอย่างบ้าคลั่ง เสียงคำรามที่สิ้นหวังดังมากจนผู้เชี่ยวชาญทุกคนในสนามรบได้ยินอย่างชัดเจน ในช่วงเวลาต่อมาพวกเขาต่างก็รู้สึกประหลาดใจ ประมุขแห่งเกาะปีศาจข้าสัญญาว่าจะช่วยเจ้ากวาดล้างนิกายไร้ใจ แต่ข้าต้องรักษาชีวิตตัวเองก่อน ตอนนี้ข้าถูกคุกตามข้าไม่สามารถรักษาสัญญาของข้าได้ ไว้เจอกัน เสวี่ยหญิงคำรามด้วยเสียงต่ำ จากนั้นเขาก็หันหนีไปเสวี่ยหญิงผู้เชี่ยวชาญครึ่งก้าวสู่ขอบเขตนักบุญ อันดับ 131 ในรายชื่อจันโลหิตหนีไปแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ